เห็ดโคนค่ะ ดมดูกลิ่น ขึ้นมาก่อนแล้วตัดขาทีหลัง ถ้ามันดำๆ
ไม่ดำ
ข้างหลังด้วย
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส ชีวิตได้
เยอะกว่าพวกเราอีก ขอเปิดถุงหน่อยสิ
เก็บเห็ดป่า เห็ดผึ้งหวาน
กินได้ค่ะ
เห็ดมันปู ยาหมอดคลุมอยู่
ว้าว
สีสันสวยงาม เดินไกล
แต่ป้าไม่รู้
ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร
ได้ผัก อันนี้คือผัก
เก็บเห็ดข้างธารน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน
พี่โมหยุดช้าๆ ให้ท่านผู้ชมช้าๆ อ่ะ พี่โมตัดขาก็ได้ ป้าเก็บให้อ่ะ พี่โมมานั่งตัดขา
มาเป็นมาดามบ้านนา
หมอไม่เห็ดเหรอ อ๋อ มันอย่างนี้แหละลูก
ป่าสวีเดน
เออ ทิ้ง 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 ทิ้ง
เป็นดังแดดสายลม
สวยมากค่ะลูก
ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
อ่ะ เก็บมา เดี๋ยวเราค่อยมาตัด
ชัดเจน เช่นทานตะวัน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า นั่นแสงตะวัน เป็นมาดามบ้านนา เห็ดป่าสวีเดน เห็ดป่าสวีเดน
วันนี้เรามีทีมงานเยอะมากเลยค่ะ ดูค่ะ เห็ดที่ได้วันนี้เราจะเอาไปฝากญาติๆ ที่กรุงเทพนะคะ ทางเข้าค่ะ สวยงามมากๆ เลยค่ะ นี่ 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 โอ้ย อันเล็กๆ ไม่เก็บ เก็บขึ้นมาก่อนแล้วค่อยตัดขาค่ะ ใช่ แบบนี้
เอาให้ดูหน่อยค่ะ
นี่ แล้วก็ ใช่ค่ะ
แล้วก็ตัดขา ให้ดูหน่อยค่ะ
เนี่ยเก็บแต่แบบนี้นะลูก อันนี้เล็กไปค่ะ
หยุดเลยนะ
ค่ะ ต้องเดินไปลึกๆก่อนเราจะเห็น มากดูดิ มันเยอะมากแต่เราซูมด้วยสิลูกหนูกดนิ้วตรงนี้เหมือน เออ อย่างนั้นก็ได้ สองนิ้ว สองนิ้ว แม่มาทำไม
นี่นะคะ เอ้า มันซูมไม่ได้
ผิดโหมด ผิดโหมด ซูมเร็วไป
มันขยับอะ
นิ้วเอา เห็นไหม เนี่ย ไม่ต้องก้มตามลูก
ได้ยัง
ได้ มาค่ะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็สวยงามมากๆค่ะ ให้ถ่ายเห็นไม่ได้ให้ถ่ายหน้าเล็ก เราต้องเดินหาดอกใหญ่
เล็กใหญ่เอาหมดเลย นี่เลยนะคะทุกคน
โอ้โห เหมย หนูไปซูมตะกร้าของพี่คริสต์มาสสิ ไปออมเพิ่งเก็บ
คน อันนั้น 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 อันนี้
โอเค เดี๋ยวหนูไป หนูก็เจอ
มันก็อันเล็กนะคะทุกคน ไปกันค่ะ
นี่เลยนะคะทุกคน บอกเลยว่าที่นี่เยอะมากนะคะทุกคน จะถ่ายได้บางส่วนเนาะ
นี่นะคะ ตัดเห็ดทั้งหมดเลย คนใหญ่มากๆเลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวเรามาเด็ดกันนะคะทุกคน
โอ้ย ไม่ใช่
นี่เลยนะคะ
นี่ทุกคนดูสิ
ดอกสวยมากๆเลยนะคะ
นี่ ไปกัน
ทุกคน อันนี้มีสองอันเลยนะคะ
มันคนแมงตอม โอ้ นี่เราใช้มีดเป็นแล้วนะทุกคน
ตรงนี้เลยดูสิ นี่นะคะทุกคน
นี่แหละค่ะ ดอกนี้ด้วย
นี่นะคะ สีเหลืองนะคะ เยอะแยะเลย
อันนี้มันตกเลยแล้วกัน เอาเลยแล้วกัน
นี่เลยนะคะทุกคน ไปกันค่ะ
วันนี้มีการถ่ายทำจากนิชากับพี่นโมนะคะ อาจจะแบบนิดนึง
กล้องอาจจะส่ายหน่อยนะคะทุกคน
ขออภัยด้วยนะคะ
นี่เลยค่ะ ตัดเลยนะคะ โอ้โห เห็ดมีแต่อันใหญ่ๆเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ดอกลูก เห็ดมีแต่ดอกใหญ่
<laughs> เห็ดมีแต่อันใหญ่ๆ เอาแล้วหนู แล้วหนู
สวยมากเลย
อันใหญ่มากเลยค่ะ เด็ดเลยนะ นี่เลยค่ะทุกคน
ป่าที่บุรีรัมย์นะคะ
อันนี้ป่าที่บุรีรัมย์นะคะ เห็ดเยอะมากเลยค่ะ ปัดดินออกนะคะ
สวยมาก
ไปกันนะคะทุกคนเห็ดเยอะมากๆเลย
เห็ดมันปูเมืองไทย อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับมันปูหน้าแล้งหน้าร้อนของสวีเดน
ป้ามันไม่เห็นอะโอเคได้แล้ว อันนี้
หนูซูมใหญ่ไปไงลูก
ได้น้อยมากเลยนะคะทุกคน
เดี๋ยวเราตามไปดูคนอื่นค่ะ ว่าเขาได้อย่างเราไปแบบช้าๆนะ นี่ป้ามองเห็น เห็นไหมนี่มันซ่อนอยู่ค่ะ
นี่นะคะทุกคน
เฮ้ย มันมีใบอะไรด้วยก็ไม่รู้ค่ะเอาเก็บเลยเก็บเลย
ตัดดินออกนะคะทุกคนแล้วเราก็เอาไปล้างนะคะ
เก็บเลยจ้า
นี่ค่ะนี่นะคะเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคน
ถ่ายคลิปแล้วค่ะ
ก็ไปนอนนี่
ตามมาเลยนะคะทุกคน
ถ่ายคลิปด้วยลูก หนูพูดไปเลย นู่นพี่โมดูสีเหลือง
นี่เลยนะคะทุก
ไป
คนสีเหลืองเต็มเลยคนเห็ดมันปูเมืองไทยค่ะ
ตัดหางเพราะว่าดินมันเยอะนะคะ
แล้วถ้าใช้มีดต้องระวังด้วยนะคะ
โอ้สวยมากเลยโอเคเราอยู่ตรง
มันเยอะมากเลยนะ
ว่ามันเกิดยังไงดูสิว่ามันเต็ม
นี่เลยค่ะ ทุกคนเต็มป่าเลยนะคะ
แล้วยกกล้องไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดนะคะ ยกลากลากขึ้นไปค่ะลูกนู่นดูดูตามนิ้วป้านู่นแล้วก็นู่นนู่นซูมไปตรงก้อนหินก้อนนู่น
เห็นไหมคะ
เห็นไหมนู่น
เห็ดเยอะมากๆเลยค่ะ
นี่เต็มเลย
ทุกคนเห็ดเต็มเลย
มันอยู่ในซอกหิน
นี่นะคะทุกคน
ไม่รู้เขาเก็บกันหรือเปล่าลูกมันติดดินเนี่ย
เก็บมั้งเดินตามไปเลยนะคะ เดินตามป่าห้าไปเดินไปเลยค่ะ
เนี่ยป้าเห็นดอกสีม่วงป้าชอบมากหนูถ่ายสิเนี่ย
เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ
มันเป็นสีม่วงที่สวยงามอะ
นี่นะคะทุกคนดอกไม้นะคะ ไม่รู้ว่ามันคือดอกไม้อะไร แต่ว่ามันเป็นสีม่วงนะคะ เริ่มได้เยอะแล้วนะคะเราไปเรื่อยคนตามมากันเลยตามมาเลยค่ะนี่เลยนะคะทุกคนก็จะออกนะคะทุกคนตามมาเลยค่ะทุกคน มันก็จะรกนิดนึงนะคะ
ได้ยินแต่เสียงพี่เป่านะไม่ต้องห่วงเลยลูก
นี่นะคะทุกคนตรงป้าก็กำลังเก็บอยู่นะคะ นี่เลยนะคะทุกคนเราก็เก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ มันไม่ค่อยใหญ่เหมือนที่ประเทศสวีเดนนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นเห็ดเมืองไทยนะคะ
พี่โมเข้าไปตรงนี้สิลูก
ไม่หนูจะ
โอเคเก็บ
นี่
ค่ะ เอาเลย
นี่นะคะมันเป็นอย่างนี้
ตรงนี้เราเจอดอกใหญ่ที่คนเขาไม่ได้เก็บไม่เจอน่ะ
มองไม่เห็นมือป้าเอ้า
หนูซูมใกล้ไปลูกมันใกล้ไปเออหนูควรจะเริ่มตั้งแต่แคบๆค่ะ
นี่เลยนะคะ
เออ
อันนี้นะคะในตะกร้าได้เยอะมากเลยค่ะเลยนะคะโอ้ยจะลงนี้เป็นแต่เห็ดเลยนะคะ ตามป้าไปเลยค่ะโอ้เจ็บอีกแล้วโดนแต่ไม้โอ้โอ้โอ้มันก็จะมีพวกยุงพวกแมงเต็มเลยนะคะทุกคนแต่ว่าเราทาย
พี่โมเก็บตรงนี้ป้าเก็บตรงนี้
นะคะทุกคนเต็มเลย
นะมันขึ้นเต็มเลยแต่เราจะเลือกเอาดอกใหญ่ๆ
เราเก็บแต่ดอกใหญ่นี่เลยค่ะทุกคนโอ้ตูดใหญ่มากค่ะทุกคนไปค่ะ
ก่อนไปทางพี่โมก่อนนู่น
นี่ใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยนี่ด้วยนี่ด้วย
นี่เลย
นี่นะ
ค่ะ
อยู่ตรงนั้นเลย
นี่นะคะ
นี่
เห็ดเยอะมากๆเลย
ตรงไหนมุมสวยๆหนูแคปรูปแบบนี้แหละ
เป็นไม้เข้าตา
โอ้ย
นี่เลยค่ะมีแต่สีเหลืองว้าว
โอ้ยเป๋า
หนูแคปแล้วนะ3 2 1นี่เลยค่ะทุกคนมีแต่เห็ดเลยนะคะแล้วก็มีมด
ว้ายมีมดด้วยโอเคเอาแค่นี้
ตอนนี้เราก็ออกจากป่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
โอ้เขาอยู่ในป่านี้
เดินไปอีกนะคะทุกคนเราจะเดินไปฝั่งนี้นะคะทุกคน
แต่เราต้องดู เห็ดมันหลบนะคะดูสิเยอะแยะเลยแต่อันที่มันเล็กๆเราจะไม่เก็บนะคะ
นี่ค่ะ
โอ้ยใส่ผิดด้านนี่ไปกันค่ะ
อันใหญ่มากเลยค่ะ
นี่ทุกคนอันนี้
นี่นี่นี่
นี่
นี่
เอาเก็บแล้วแป๊บนึงโอ
นี่เลยค่ะทุกค้นอันใหญ่มากเจออันนี้อันใหญ่อันเดียวนะคะทุกคนโอ้โห
เป้าดู
เดี๋ยว
ดูนี่สิ
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน้
โอ
3 2 Chicken my god
โห ไปกัน
ไปกันเลยค่ะทุกคน
ไปกับเปานำทาง พี่หลงทาง
นี่เลยนะคะทุกคนมีแต่อันใหญ่ๆเลย
ถ่ายเสร็จแล้ว
มองก็จะไปถึงนี่นะคะ
โอ้โหเราเจอเห็ดเป็นลังเลยโอ้โหเราจะเอาหมดเลยนะคะ
ดู เอ้ย
ดูซิแบบโอ้ใหญ่ขนาดไหนโอ้เปาเปา
เต็มมือเลย
เอามาใส่อ่ะดูตัวใส่นี่
มาค่ะทุกคนเห็ดเต็มมือค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากเลย
โอเค
ให้ดูข้างล่างตรงแบบเห็ดป่า
ป้าอยู่นี่ลูกพี่เปาไม่ต้อง
นี่นะคะทุกคน คือดูด้านบนนะคะด้านบนคือสวยแต่ด้านล่างมาโอ้ my god ทำไมพี่โมถือมีดได้
ดูสิ
พี่โมเป็นผู้ใหญ่แล้วลูกหนูเป็นเด็กหนูถือตะกร้า
นี่ค่ะทุกคนปัด
ทำไมพี่โมไม่มีนมล่ะ
เหมาะสมแล้ว อุ้ยหลุดอ่ะ
โอ้ใหญ่มาก
นั่นแหละป้าบอกว่านั่นน่ะไปถ่ายของพี่โม
ใหญ่ โอ
ถ่ายรูป
้
พี่โมหยุดช้าๆให้ท่านผู้ชมดูชัดๆขอถ่ายรูปดอกมัน
โอเคได้แล้ว
มดกัดกล้องอยู่ทางนี้อย่าหันไปทางนู้นหลายเด้อ
โอ้ยมดกัด
เพื่อนเริ่มมีลมนิดหน่อยก็พอใจ
นี่เลยนะคะทุกคน
<laughs> เริ่มมีลมนิดหน่อยก็พอใจอะไรแบบนี้มันสั้นเกินลูก
อะไร
ก็หนูเอาแค่10 นาทีได้ไหมน่ะ ก็ไม่ได้เอาอะไรน้อยขนาด
อะ
ใครมัน
นั้น
ป้านะค่ะ
เอาก็ป้าก็ตอนแรกมันหนูอยู่ทางแล้วแล้วหนูก็ไม่ได้ซูมกลับไง
อุ้ยเอาถ่ายรูปลูก
ถ่ายแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปากหัวเข่า นี่ดอกใหญ่เท่าเห็ดสวีเดนเลยตรงนี้นี่
แต่ของแม่ใหญ่กว่า
ป้าใหญ่ที่อันนี้คือได้ไหม
ว้าวไม่พี่โมชอบสายไปสายมาขี้เกียจถ่าย
กล้องไปอย่างเดียวนู่นป้าเห็นหลายดอกเลยโอเคยัง
อุ้ย
พี่โมเข้ามาสิลูก
มีแต่รังปวกรอบล้อม ไม่ได้ปวก
กวนตี
แล้วก็ขยับอย่าเพิ่งขยับ
ไม่หนูไม่ต้องถ่ายมือป้าสิถ่ายให้เห็นไกลๆลูก
คนโอ้เจ็บ อันได้ผักเปาะด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือผักเปาะนะคะ ส่วนนี้คือเห็ดมันปูนะคะ สีเหลืองๆคือเห็ดมันปู
แต่มาตอน
เป็นอย่างไรคะท่านผู้ชมร้อนมากเลยค่ะตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะคะ
เยอะมากมากเลยค่ะ
แล้ววันนี้เราพยายามเดินเก็บเฉพาะดอกใหญ่ๆค่ะ
12 นาทีแล้วหยุดเลยนะ
ได้เท่าที่เขา เก็บขาย20 บาทค่ะทุกคน ไปต่อ
มันคือต้นอะไรก็ไม่รู้น้ำเต็มเลย
น้ำเยอะมากเลยทุกคนดูไปดูไปข้างบน
ว้าว
เขาเก็บแล้วเนี่ยเหลือง
แต่ว่าเขาไม่เอา
ๆแล้วมันก็มันห่างๆไงลูก ทีแรกเขาเก็บเป็นกองๆไง
นี่อันใหญ่มากถ้าถ่ายรูป
กินได้ค่ะลูก
กินได้นี่ไงหนูเห็นเขาเก็บกันเก็บเลยยี่
เก็บเล ย ว้าว
ว้าว
ไหนตัดก้น
มดเต็มเลยมด
นี่สวยสวยสวย
โอ้นี่ใช้หอยทากมันกินอ่ะ
นี่กินได้ค่ะ
ตัดมัน
แต่ป้าไม่รู้จักชื่อ
อ้าว
โอ้โทษทีนะตัดเยอะ
เรียบร้อย
นี่ป้าพามาดูตรงนี้ลูกนี่ขึ้นสวยมากพี่โมมาเก็บสิ
ป้าตรงนู้นเต็มเลย ดีใจอ่ะเขาถือหน้า
นี่ค่ะขึ้นเป็นกลุ่มค่ะ
โอ้เพื่อนเต็มมือพี่บัวเลย
พี่โมมา อ่ะพี่โมตัดขาก็ได้ป้าเก็บให้อ่ะ
มันมีหนอนเต็มเลย
พี่โมมานั่งตัดขาลูก
หนอนตรงมือพี่บัวน่ะ
หนอนในเห็ดเหรอ
ใช่
อ๋อมันอย่างนี้แหละลูก
โอ้ มันเป็นแบบหนอนตัวเล็กๆอ่ะ
เออทิ้ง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 
แต่มันไม่ทิ้งทิ้งทิ้งป้าบอกให้ทิ้ง
ทิ้งเหรอ
เออจะกล้าไปแล้วอ่ะ
พี่โมมานั่งตัดขาลูก
ป้าพี่โมใส่ตะกร้าไปแล้วอ่ะ
ดูค่ะอุ้ยสวยมาก
ป้าพี่โมป้ายายพี่โมใส่ตะกร้าไปแล้วอ่ะ
จ๋า โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่โมนั่งตัดขาเห็ดที่ป้าเก็บลูก
ไม่เป็นไร เอาบนนี้ก่อนเราเจอเห็ดที่มันอยู่ในซอก
อุ้ยสวยมากค่ะลูกว้าวพี่น้องจ๋า
หนูอยากถ่ายรูปตรงนี้เอ๊ะ
สวยมากสวยมาก
ป้าใหญ่ขาใหญ่
อ่ะเก็บมาเดี๋ยวเราค่อยมาตัดขาด้วยกัน
เล็บแปลกอะ
นี่ค่ะ กลุ่มตรงนี้คือเหมือนเรามาโชคดีนะคะ เจอที่เขามองไม่เห็นน่ะป้าว่า
ป้าใหญ่ ถ่ายเห็ดใหญ่กันยัง
ถ่ายแล้วค่ะ
โอ้ เห็ดใหญ่นี่ต้องลงเลยนะ
จ้า พร้อมกับมือพี่นโมนะคะ เก็บเห็ดดอกใหญ่ แล้วมันมีหนอนค่ะ จริงๆ เห็ดเมืองไทยมันจะมีหนอนแบบนี้มันกินได้ แต่หลานๆกรี๊ดค่ะ บอกว่าป้าหนอนเยอะมากใช่ไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร มันคืออุบัติเหตุทางเสียง
เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวจะพาไปดูอุ้ย
อันนี้หนูเก็บเห็ด
หนูตัดขาได้เลยค่ะลูก อุ้ยเนี่ยค่ะ เห็นไหม อยู่ในซอก ขาดอกใหญ่มาก ขาใหญ่มาก
อยากเจอเห็ดใหญ่ๆอะ
เห็ดใหญ่ ๆ มันหาง่าย คนเขาก็เลยเก็บไปก่อนแล้วลูก เขามาเก็บตอนเช้าตอนมืดๆ แล้วก็เอาไฟมาฉาย
อุ้ย
เพราะว่ามันขายแล้วได้ตังค์ลูก
โคตรเอาน่ะ
พี่โม พี่โมดูข้างหลัง เดี๋ยวป้าจะเปิดให้หนูดู จะเอ
โอ้โห
สวยมาก เดี๋ยวให้ป้าถ่ายรูปก่อน
ป้าเห็นได้ไงอ่ะ
ป้าเห็นแอบแอบ
มด มด พี่โม มดอ่ะตรงนี้
เท่าเห็ดมันปูสวีเดนเลยค่ะ ทุกคนจ๋าโอ้ยหลานแย่งอ่ะหลานอ่ะหลานอ่ะไหนป้าถ่ายมือหนูก่อน ถ่ายเห็ด นี่ โชว์ดอกหน่อยสิคะลูก
นี่
สวยมากค่ะ เรามาลุ้นกันค่ะ กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่งมันอยู่ใต้ใบไม้มันก็เลยเหลือมาถึงเราดู สวยมากค่ะทุกคน
อุ้ยป้าใหญ่เหมือนหนูเจอ
เอามองดูใต้ใบไม้อ่ะลูกเดี๋ยวเราเปิดไปเหมือนเมื่อกี้นะอุ้ยสุดยอด สวยมากเลย
โอ้แต่ข้างหลังหนูมีแต่มดเลย
โอ้ย <laughs> ป่าประเทศไทยรกกว่าป่าสวีเดนเยอะค่ะ ป่าสวีเดนเก็บเห็ดง่ายมากนะคะ นี่ เยอะกว่าพวกเราอีก ขอเปิดถุงหน่อยสิ นี่ค่ะ
ดูนี่
หนูเหยียบเห็ดป้า พี่โมนี่ค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยเรามาเจอดอกใหญ่ๆ สวยๆอ่ะ ใส่ในตะกร้าเลยก็ได้ เดี๋ยวเราไปตัดที่บ้านก็ได้ลูกนะแก๊บเดี๋ยวจะไปถ่ายรูปกับกลุ่มนั้นอย่าเพิ่งเก็บ เราเจอแบบนู่นกลุ่มที่อาแก๊บเจอสวยมากลูก แต่ว่าตรงนี้ป้าก็สวยอ่ะพี่โมรับไปค่ะ ใส่ตะกร้าเลย
เดี๋ยวขอตะกร้าหน่อย
อ่ะอ่ะหนูเก็บใส่ตะกร้าหมดแล้วใช่ไหมเมื่อกี้
อยากลองเก็บอ่ะป้า
อ่ะป้าป้าเดี๋ยวป้าพาไปดูกลุ่มใหญ่มากเลยลูก
หนูอยากลองเก็บอยากลอง
อ่ะป้าป้าป้าแถวนี้มันสวยจริง ๆ มันแบบอยู่ใต้ มันอยู่ใต้ใบไม้
มีดหันหน้าไปถูกทาง
นี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราก็เดินมาอีกฟากหนึ่งเราได้แบบ
ไม่เป็นไรหรอก
กระจายกระจาย
อย่าเพิ่งอันนี้บังหนูตรงนี้โอ้ยขอทับอันนี้ก่อนแล้วกัน
ดึงขึ้นมาก่อนแล้วตัดขาทีหลัง ถ้ามันดำ
อันนี้ไม่ดำ
ๆข้างหลังด้วยหนึ่งดอกข้างหลัง นี่ฝีมือหลานกับป้านะคะอ่ะตัดของป้าหน่อยสิจ๋า ดอกเล็กหรือดอกใหญ่ โอ้ย เอา วางลงไปบนนิ้วตัวเองเลย ไม่ต้องตัดนิ้วตัวเอง ตัดแค่เห็ด เออ แค่นั้นมันไม่โดนนิ้วลูก <laughs> มันไม่โดน
ไม่โดนหรอกมัน
หัน
อย่าไปตัดนิ้วตัวเองสิ ตัดแค่เห็ดสิวะ เอาใส่มา ไป พามาดูผักเปราะค่ะ นี่จ้า ผักเปราะป่า
กันหมด
แต่ไม่รู้ว่า
หาทางออกไม่เจอ
ที่อื่นเรียกว่าอะไรนะคะ อร่อยมาก ไปกินกับพริกปลาทูค่ะ
หาทางออกไม่เจอ
เอาไปทำยำก็อร่อยนะคะ ยำใส่ปลาแห้งค่ะ นี่เขากินยอดอ่อนๆ แบบนี้จ้า
หาทางออกไม่เจอ ไม่ เดี๋ยวรอเห็ดใหญ่ไปขวด ป้าน่ะ ป้า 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 ไม่เกี่ยวกับพี่ มาดูป้าเร็ว มาตีป้าเร็ว
เออ หนูไม่เห็นเห็ดใหญ่แล้วอะ อยากได้เห็ดใหญ่ๆ เฮ้ย มีคนมาหาด้วย
เขามาหาเห็ดไปขายลูก คน
ไหน โอ้ ป้าของเขาอย่างเยอะเลย
กินได้ไหมคะ
โอ้ ได้ เอ้ย ดูสิ ดูสิ หนูมาดูสิ
อย่างเยอะเลย พายุ
พี่เหมย พี่เหมยเก็บตรงนี้ พี่โมเก็บข้างหลังอะลูก
มีแต่เห็ดเหลืองนี่แหละลูก นี่เก็บไว้นี่ลูก นี่เก็บไว้ ใช่
มันเมื่อย เห็ดโคนค่ะ นี่ อุ้ย ดอกนึง
นี่ดอกเดียว
<laughs> ดมดูกลิ่น คุณยายได้ ตะกร้านี้นะคะ คุณยายบอกว่าขายได้ประมาณ 200-300 บาท แต่ว่าต้องไปตัดขาแล้วก็ล้างน้ำ มาตั้งแต่ 5 โมงเช้า โอ้ 5 ชั่วโมง
ยายมานั่น เขาออกไปแล้ว เขาไกลคนละตะกร้าออกไปแล้ว เขามาแต่เช้า
อ๋อค่ะ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ ดอกสวยด้วย
จ้ะ เก็บตั้ง 5 ชั่วโมงเลยเหรอ
ใช่ ใช่ เหนื่อยเลยค่ะ ดูคุณยายนั่งแล้ว
โคตรสุดอะ
ไป นี่ค่ะ เราก็มาเจอคุณป้าคุณยายที่เขาเก็บเห็ดขายอยู่แล้วนะคะ ป้าเขาบอกว่าตอนเช้าๆ มีคนมาเก็บเยอะเลย ป้ามาถึงคือคนถือตะกร้าออกจากป่าไปแล้วค่ะ ใครอยากได้ดอกใหญ่ๆ ต้องมาแต่เช้านะคะ ปกตินะคะ จะมีคนถือไฟฉายมาเก็บเห็ดตอนเช้าๆ ด้วยค่ะ ประมาณ 4-5 ทุ่มเนี่ย คนที่เขาเก็บเห็ดดอกใหญ่ๆ แบบนี้นะคะ เขาจะมาแล้วค่ะ เพราะว่าตอนเช้ามืดมันจะดอกเล็กๆ ตูมๆ มันจะขายได้ราคาค่ะ พอสายมามันก็จะดอกบานแบบนี้นะคะ และที่สำคัญมาก่อนคนอื่นเราก็ได้เก็บก่อนคนอื่นค่ะ นี่เราได้ของแถมจากป่าด้วยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นหน่อไม้นะคะ
ขุด ขุดเอา ขุดเอา
นี่คือหน่อไม้ป่านะคะทุกคน มันร้อนอ่ะ
อุ้ย
มีหักไหมน่ะ
ไม่เป็นไร
มันอยู่
นี่เลยนะคะทุกคน เป็นอย่างนี้ นี่นะคะ มันจะเป็นแถว อันนี้เป็นหน่อเล็กนะคะทุกคน มันไม่ได้ใหญ่มาก
นี่ตรงทางเดินด้วย
คิดว่าคือสีขาว
เดี๋ยวป้าเก็บใส่มือให้ ตรงทางเดินเนี่ยแหละใหญ่สุดแล้ว เพราะว่าใครๆเขาก็คิดว่ามีคนเก็บ เขาก็เลยเดินเข้าไปข้างในกัน ปรากฏว่าข้างนอกเนี่ย ดอกใหญ่มาก ดอกใหญ่กว่าข้างใน ใส่มา
นี่เลยนะคะทุกคน เรา
ไหนดูในตะกร้าเราได้อะไรบ้าง
ทั้งมีหน่อไม้ แล้วก็ผักอะไร
ผักเปราะ
ผักเปราะ แล้วก็เห็ดไข่
เห็ดไข่
เห็ดไข่
ค่ะ
คอรอไอไข่
ค่ะ
ถึงทางออกแล้ว
ไปที่รถหมดแล้ว
เอ๊ะ ตอนนี้ถึงทางออกแล้ว
ใครจะเอาลูกอม
ป้าหนูถืออย่างนี้นะ ป้า
ได้ค่ะลูก อย่างนั้นแหละ ถ่ายมาข้างหลังสิ แล้วยกให้หนูถ่าย ถ่ายหน้าหนูด้วย เราเดินออกจากป่ากันแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงเลย
หน้าหนูเลิ่กลั่กอะ
อ้าว หน้าหนูเลิ่กลั่กยังไง หน้ามันยังไงคะ เหนื่อยมาก ร้อนมากเลยค่ะ เห็ดเรานะคะ
เยอะมากเลย
เยอะมากไหมอะ
เอารูปไปทำหน้าปก
ปะ
ไปกันเลย หนูมองวนอะ โอ้ ต้องกดตรงนี้ถึงมันจะหยุดได้ หยุด
เป็นไงล่ะ เดินเหมือนลอยได้เหรอ
ใช่ ลอยได้
หัวป้าอยู่ไหนอะ เอาลงต่ำกว่านั้นอีก เออ ประมาณนี้
เอาไป
โน่ เฮ้ย เจอคน ไปดูเห็ดเขาดีกว่า จะออกจากป่าแล้วนะคะทุกคน
เขาไปรอที่รถกันแล้ว
ใช่ แล้วของป่าคนสุดท้ายเลยค่ะทุกคน ก็เดินไปเลย
ค่ะ พี่ๆน้องๆทุกคนคะ คือตอนนี้นะคะ เราก็เดินออกจากป่ากันแล้วค่ะ เราที่วันเก็บวันนี้วันจะเอาไปฝากพี่ๆที่กรุงเทพนะคะ เราก็จะได้เห็ดประมาณครึ่งกิโลได้ค่ะ เท่ากับถุงละ 50 บาทเลยนะคะ เดี๋ยววันซื้อเพิ่ม
เห็ดที่นายกทำนะครับ
ได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ วันต้องขอขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้วันด้วยนะคะ ที่ทุกท่านกำลังเห็นคลิปนี้อยู่ วันอาจจะอยู่ระหว่างการเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อนั่งรถต่อไปสวีเดนค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ สวัสดีค่ะ
ออกจากบ้านเข้าป่ามาไกล โลกสดใส ชีวิตได้เรียนรู้ เก็บเห็ดป่า เห็ดผึ้งหวาน เห็ดมันปู หญ้ามอสคลุมอยู่ สีสันสวยงาม เดินไกล ไปตามสายน้ำ ไปมองความงามของพงไพร
ผลงานของเรากันค่ะ มาเป็นคันรถ
ธารน้ำไหล
ถ่ายได้ไหม
พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสงตะวัน มาเป็นมาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน เริงร่าชัดเจน เช่นทานตะวัน
อ๋อ แต่ช่วงนี้ยังมีขายทุกวันไหม
มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน มาดามบ้านนา แห่งพื้นป่าสวีเดน เป็นมาดามบ้านนา สายน้ำเห็ดป่า
อุ้ย คือนะ ถุงละ 20 บาท ใครเก็บเองไหม
เก็บเอง
โอ้ย
โอ้ย นี่คนเดียวก็ได้แล้ว
อ่ะ เอาอีกถุง อีกกองหนึ่งอะค่ะ เอาอีกกองหนึ่ง
เอาหมดเลยเลย นี่ อันนี้เหลือกองหนึ่ง
ได้ค่ะ เอาหมดเลยก็ได้ค่ะ
เดินไกล ไปตามสายน้ำ
แล้วเราจะไปเก็บทำไมให้เหนื่อย แอบดูข้างหลังได้นะคะ แล้วก็มาจอดซื้อค่ะ
เก็บเห็ดข้างธารน้ำไหล พื้นป่าฟ้าไกล นั่นแสง
มาจากป่าค่ะ แล้วก็มาซื้อ
มาจากเก็บเห็ด
มาเป็นมาดามบ้านนา
สนอมตอ
แห่งพื้นป่า
สนอมหน้า
แม่สั้นติ๊กสั้น
แม่น
เป็นดังแดดสายลมเย็น ร่าเริงชัดเจน ดังทานตะวัน
ส่งค่ะ
เริงร่าชัดเจน
เจ็ดถุง
เช่นทานตะวัน
ก็ส่งให้คุณแป๋วค่ะ น้องแป๋วนะคะ กับป้าฉลวยก็ให้ไปคนละครึ่งเลยค่ะ นี่คือถุงที่สองนะคะทุกคน
สวีเดน
วันเพิ่งส่งครั้งแรกนะคะ แล้วก็ที่บ้าน
มาดามบ้าน
ไม่ค่อยมีคนสะดวกที่จะไปซื้อให้ค่ะ เพราะว่าทุกคนจะทำงานหมดเลยนะคะ เนี่ยนะคะ สามถุงจะได้เท่านี้ค่ะ ถุงนี้คือถุงละ 20 บาทนะคะ แต่ว่าวันคิดค่าส่งและค่าแพ็ค 100 บาท อันนี้คือให้น้องที่เขาไปส่งไปรษณีย์ค่ะ เนี่ยค่ะทุกคนค่ะ เห็ดก็เท่ากับเห็ด 100 ค่าส่ง 100 แต่ยังไงวันถ้ามันค่าส่งมันถูกหรือแพงยังไง มันต้องขออภัยค่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลมากค่ะทุกคน มันอยู่ไกลมาก แล้ววันตั้งราคานี้ไว้เผื่อว่าคนไหนสะดวกอยากชิมนะคะ ส่วนเห็ดจะไปถึงบ้านทุกคนในสภาพแบบไหน ไม่รับรองนะคะ ไม่รับประกันเลยค่ะ แต่นี่คือจะใส่กล่องผึ่งไว้ก่อน ตอนนี้เป็นตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งให้พรุ่งนี้ค่ะ